สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ากลับมาทักทายวันหยุดค่ะสองสาวเพิ่งกลับมาจากเซเว่นเพื่อนๆ <laughs> ค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะมินดามินดาไปได้อะไรมาจากเซเว่นนะ
ไว้ร้องเพลง
อุ้ยตัวเองได้ไมค์ร้องเพลงสีส้มเลยเหรอ
แล้วก็มีลูกอมอยู่ข้างใน
อ๋อมันมีลูกอมอยู่ข้างในเหรอคะอันนานๆกินทีได้นะจ๊ะแล้วก็กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันเดี๋ยวแม่แกะให้ของมินดาสีส้มไมค์ร้องเพลงพี่สาวนี่สีอะไรเอ่ย
ฟ้า
ของพี่สาวที่สีฟ้านะคะ แถมข้างล่างก้นมันเนี่ยก้นไม้เนี่ยเป็นนกหวีดได้ด้วยนะเพื่อนๆนี่จ้า
ลูกกระต่าย
ใช่อุ้ยพี่กระต่ายวันนี้พี่กระต่ายมาทักทายเหมือน เพื่อนๆเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้โหพี่เชอมีเพลงอะไรจ๊ะเนี่ย <laughs> โอ้เพลงอะไรจ๊ะ มินดาสู้เขาสิมินดาสู้เขาร้องมินดาสู้อุ้ยเพลงอะไรที่เต็งร้องพร้อมกันได้ลองโชว์เพื่อนๆดิ โกโกวาเหรอหรืออะไรนะ ร้องกับน้องสิ โอ้โหเป็นอะไรกันจ๊ะ ไหนไหนไหนอ่ะร้องมาอีกรอบ โอ้ action กันมากมาย เพื่อนๆเรานี่เราได้สติกเกอร์หมีเนยมาจากพี่ๆเซเว่นนะคะพี่ๆใจดีแจกสติกเกอร์สองสาวคนละแผ่นนะจ๊ะหมีเนยน่ารักมากโอ้นี่เลยใครเป็นแฟนๆหมีเนยนะคะ
Wow.
น่ารักมาก
แม่แล้วผู้ชายมีไหมอ่ะ
ไม่มีจ้า อันนี้หมีเนยเป็นนางฟ้านะคะอันนี้หัวใจ ไอ้นี่หมีเนยใส่ชุดน่ารักใช่ใช่นี่หมีเนยถือกาแฟจัดเสิร์ฟอันนี้
อันนี้หมีเนยถือกาแฟ
I love mommy นะอันนี้ก็ หมีเนยนั่งใส่กระโปรงสวยทำอะไรเนี่ย
อันนี้มีแต่หน้า
อันนี้ <laughs> อันนี้มีแต่หัวนะคะอันนี้หมีเนยถืออะไรอ่ะ ของกินแน่ๆเลยในเซเว่นของกินเยอะอันนี้ถืออมยิ้มรูปหัวใจหรือเปล่านะ นี่มีแก้ว Slurpee ด้วยนี่หมีเนยเป็นเชฟแต่งตัวเป็นเชฟนะจ๊ะโอ้นี่หมีเนยเป็นพี่ส่งเซเว่นโอ้แต่งตัวน่ารักมากใส่หมวกโบเป็นพี่ส่งเซเว่นมีกล่องใส่ของส่งลูกค้าด้วย นี่หมีเนยผูกโบสีฟ้า I love mommy
ไม่ใช่สีน้ำเงิน
สีฟ้าจ้ะ
ไหน
<laughs> นี่นะคะเดี๋ยวพี่เชอมีบอกว่าจะติดขวดน้ำของพี่เชอมีสติกเกอร์ขวดน้ำไปโรงเรียนของพี่เชอมีมันหลุดหมดแล้วเพื่อนๆดู อันนี้แม่ก็ลอกออกนะไหนมันเก่าๆพอดีเลยเราได้สติกเกอร์มาพอดีเลยเนาะเดี๋ยวเราติดกันพี่เชอมีแล้วส่วนน้องมินดาจะติดใส่กล่องสมบัติ น้องมินดาบอกว่าเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ที่กล่องสมบัติของน้องมินดานะคะกล่องของเล่นน้องมินดานั่นเอง
แม่
สองสาวบอกว่าอยากกินลูกอมแล้วค่ะน้องมินดาดึงค่ะ เดี๋ยวเราจะกินลูกอมมันก่อนเดี๋ยวไปติดสติกเกอร์กันพี่ชามีได้ไหมลูกมันต้องแกะพลาสติกที่หุ้มออกก่อนนะถึงจะแกะลูกอมด้านในได้นะจ๊ะ
ไม่ได้
พี่ชามีแกะเลย ได้ไหมจ๊ะได้ไหม
ที่จะต้องเกะ ก้นมันออก
ใช่ใช่ต้องเอาก้นมันออกถึงจะ เจอลูกอมด้านในนะคะ
เหรอ
ดึงได้ไหมลูกได้ไหม ลอกมาเลยหมุนหมุนเลย โอ้ใช้พลังงานที่เหลืออยู่นะคะพี่เชอมี โอเค เก่งมากไหนไหนพี่เชอมีเปิดจุกดิเปิดจุกดิ
ได้เหรอ
ใช่หมุนหมุนหมุนลูกหมุน
ได้เปิดจุกเอง
เอออ่ะดูซิโอนี่เปิดแล้วดูซิมีสีอะไรบ้างเทใส่มือสิจ๊ะ
ได้
ไหนเอ่ยหมดแล้วเหรอ โอ้โหมีแบบพอกรุบกริบน่ารักน่ารักนะคะโอเคดีแล้วเด็กๆจะได้ไม่กินเยอะ <laughs> กินเยอะเดี๋ยวฟันผุกินเสร็จแล้วแปรงฟันนะจ๊ะ
แม่ดูมีช็อกโกแลต
อ๋อมีช็อกโกแลตอยู่ข้างในเหรอ
Wow.
โอ้งั้นก็อร่อยนะสิช็อกโกแลตข้างในเคลือบสีสันข้างนอกอร่อยไหมจ๊ะ มินดาล่ะ มินดาเทใส่มือแม่เลยโอ้นี่ของมินดาค่ะเพื่อนๆโอ้เก็บใส่ปากใหญ่เลยนะจ๊ะโอ้โหหวาน หวานอร่อยนะคะถูกใจเด็กๆหยิบเลยมินดาหยิบเลย
ให้มีช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
มีเพื่อให้เด็กๆอร่อยไงด้านในกับด้านนอกคนละรสชาติกันสีสันสีสันอีกสีนึงแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นรสชาติช็อกโกแลต พี่จะมีหมดยังเอ่ย อย่าบอกนะว่าหมดแล้วอะ <laughs> หมดแล้วจริงๆไอ้เหลืออยู่เหลือติดอยู่เหลือติดอยู่ เหลืออีกกี่เม็ดลูก หมดแล้วเหรอคะแม่ได้ยินเสียงมันอยู่ในไมค์นะ
ยัง
เออเป็นไมโครโฟนร้องได้ด้วยเป็นนกหวีดนะแล้วก็เป็นลูกอมกินได้ด้วยโอ้
สุดท้าย
เอาสุดท้ายที่ไหนนี่เหลืออีก2 เม็ด สีฟ้ากับสีเหลือง
เดี๋ยวจี
อ๋อ
มาก่อน
จ้าจ้าโอ้หมดพร้อมกันพอดีมั้งเนี่ย
ไม่
สองพี่น้อง โอ้หมดแล้วเนาะ
ยัง
ยังอีกเหรอ ไม่น้องหมดก่อนตัวเอง <laughs> มินดาโอ้หยิบเอาหยิบเอาหมดก่อนพี่อีกนะคะ หมดอย่างจ้าพี่เชอมีว้ายทำไมพี่เชอมีมีเยอะจังอะ
Wow.
เอ้าในมินดาบอกตัวเองหมดแล้วไง <laughs> โอ้ยังเหลืออยู่นะแม่อาเทใส่มือแม่ให้หมดเลยจะได้รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่นะมินดา พี่เชอมีเทหมดยังจ๊ะ มินดาเทใส่มือแม่เลย เทให้หมดเลย หมดย่างเขย่าเขย่าเคาะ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  โอ้พี่เชอมีหมดแล้วนะ โอ้มินดาหมดแล้วเทหมดแล้วนะเหลืออีก4 เม็ดมินดา
แม่ให้ร้องเพลงมันเป็นอย่างเงี้ย
จ้าจ้าเอาใส่ก้นสิจ้ากินเสร็จแล้วปิดจุกก้นเขาเลย มินดาเอาให้หมดอีก3 เม
อยากให้มันเป็น็ไมค์ของจริงอ่ะ
ด ไหนอีก2 เม็ด โอ้ยคนอะไรตั้งหน้าตั้งตาเก็บใส่ปาก <laughs> หมดแล้วใช่ไหมจ๊ะ ปิดจุกเลย
ไม่ยัง
เอายังอีกเหรอ
ใช่
ว่าทำไม
เลย
ของจริงมันเยอะจัง ว้าว โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย10 บาทอะ แม่ก็นึกว่ามันได้นิดเดียวตอนที่เทออกมาทีแรกนะคะ กินเพลินเลยจ้ะมินดา ไหนอีก2 เม็ดมินดาจะติดสติ๊กเกอร์พี่หมีเนยกันนะจ๊ะ
หมดแล้ว
จ้าพี่สาวหมดแล้วพี่สาวปิดก้นไมค์เลยไหมจะได้เอาไว้ร้องเพลง
ไม่อยากไปทำเป็นไม้ของจริง
อ๋อเหรอจ้าโอเคโอเค อ่ะมินดาปิดเลยหมุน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  อ่ะพี่ชมีดึงเลยลูกตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดึงพี่หมีเนยออกเลยตัวแรกนางฟ้านะคะจะติดขวดน้ำกัน อ่ะติดทับรอยเดิมนะลูกเพราะรอยเดิมเป็นรอยกาวเยอะเลย ขวดน้ำตัวเองอ่ะ อันนี้พี่ส่งเซเว่น
แล้วก็ติดหัวใจ
หัวใจไว้ตรงไหนเอ่ยข้างบนไหมจ๊ะข้างบนทับโอเคสวย โอ้สาวน้อยสาวน้อยอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ โอ้สาวน้อยเสิร์ฟกาแฟไว้ตรงไหนไว้ข้างบนไหมลูกข้างบนไหม
มันจะติดทำไม ทางนี้
หรือว่าทับรอยกาวตรงนี้ทับรอยกาวตรงนี้
ต่อไป้
โอ น่ารักจัง
หัวใจใหญ่
ต่อไปหัวใจสีขาวแล้วก็สาวน้อยสาวน้อยนั่งตรงไหนข้างหน้าไหมลูก
มันจะทับแบบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยข้างบนเนี้ยตรงดาวอ่ะ
ไม่เหรอ
ขยับขยับขยับไปตรงนี้ตรงนี้ตรงมือแม่เนี่ย
เหรอ
โอเคสวยนะจ๊ะ
ต่อไปคืออันนี้
อุ้ยสาวน้อยเชฟหมีเนย
ต่อไป
<laughs> ตรงไหนอีกนี่นี่นี่ลูกทับรอยกาวขยับขึ้นหน่อย โอ้สวยจังเลยอะ
ต่อไปสโนบี้
ซาลาบี้ติดไหนเอ่ย
เทเวลาเทเวลา
ได้ไหมลูกพอดีไหมโอ้หน้าหมีเนย ทีนี้ก็สาวน้อยหัวใจ ไหนเอ่ยรอยกาวตรงนี้ปิดรอยกาวตรงนี้ขยับขึ้นหน่อยลูกโอเคอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ต่อไปชาเย็น
ต่อไปชาไทยชาไทยชาเย็นตรงไหนดี โอเค
ต่อไปแม่เก็บ
สาวน้อยกระโปรงแดงกำลังกินซาลาเปานั่นเอง
ต่อไปตัวหนังสือ
เนี่ยค่ะกำลังกินซาลาเปาอยู่น่ารักมากเลย
ต่อไปตัวหนังสือ
ตัวหนังสือติดตรงนี้เลยข้างล่าง
ร้อน ต่อไปหัวใจ
ต่อไปหัวใจ ติดเลยพี่เชอมีติดกระจายกระจายเลยนะจ๊ะ
แม่จอยอยากติดช่วย
แต่งข้างหน้าได้ไหมข้างหน้า
แม่อยาก
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะพี่เชอมี
หน่อยเอานี่หรอพูดจริง
มีเนยเต็มเลยอ่ะติดกับพี่เซเว่นหน่อย หมดยังลูก ติดกับสาวน้อยไหม
เอาน้อยตรงไหน
นี่ไง สาวน้อยใส่หมวกดอกไม้เนี่ย แล้วก็ให้นางฟ้าหน่อย หมดแล้วใช่ไหม ดวงสุดท้ายกับนางฟ้าใช่แล้ว
ต่อไปตามน้อง
นี่น้องมินดาของเราติดสติกเกอร์ตรงนี้เป็นจุดแรกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็หัวใจสีขาวต่อมาด้วยนางฟ้าหมีคาถาวิเศษนะจ๊ะ
ตรงนี้
โอ้ยสวยอีกแล้วนะจ๊ะ ตรงนี้ไหมคนนั้นอ่ะ คนกระโปรงแดงอ่ะติดตรงนี้ไหม
ไม่
ติดไหนอ่ะ โอ้ ไปติดข้างนู้นเลย โอเคจ้าสวยมาก โอ้ยสวย โอ้ยเก่งอ่ะจ๊ะเราเนี่ย โอ้ยน้ำมูกไหล
ไปติดอันนี้
<laughs> สาวน้อยหมีแบร์เสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้านะจ๊ะ ติดไปแล้ว ด้านนี้เหมือนจะเต็มละสำหรับพื้นที่ใหญ่ๆ
จะไปลองเอานี้ก่อน
ใช่มินดาเราจะติดด้านนี้กันอีก เราต้องแต่งให้ครบรอบๆกล่องจะได้สวยงามเหมือนกันได้ติดเลย
นะ เอานี้ก่อน
หัวใจติดแล้วไหนอีก
นี้
ดึงมาเลย ติดไหนจ๊ะ
อาจจะนี่
เอาเลย ให้ทั่วๆนะ น่ารักมาก สาวน้อยอุ้ยสาวน้อยไปอยู่ด้านข้างเลยนะจ๊ะ อันไหนอีกอุ้ยสาวน้อยหมีเนยเชฟนะจ๊ะ
ไปลองเอานี้ก่อน
ไหนเอ่ย ตรงนี้ไหมจ๊ะ
ไม่
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค ได้อยู่ เลยอีกอันนึง
นี้
พี่หมีเนยเซเว่น ส่งเซเว่นติดนี่ไหม น่ารักมาก ต่อไปเราจะเหลือตกแต่งหัวใจ นั่นแหละ โอเค ติด Slurpee ไปแล้วหนึ่ง ชาไว้ไหน ชาไว้นี่ไหม
ไม่เดี๋ยวไปตรงนี้
เก่งมาก ให้หัวใจด้านนี้หนึ่งดวง โอเค เดี๋ยวเราจะไปติดหัวใจด้านที่เหลือกันด้านนี้นะ น้องมินดาของเราก็ติดหัวใจกระจายนะจ๊ะ มินดาเหลือดวงสุดท้ายไว้ทางนี้หน่อยจ้า จะได้ทั่วๆกันตรงนี้นะจ๊ะ สวยงาม นี่ หมดเรียบร้อย นี่ค่ะเพื่อนๆ กล่องสมบัติน้องมินดานะคะ อุ้ยมินดาสวยจังเลยกล่องสมบัติตัวเองอะถูกใจไหมอะ
ถูกใจ
ถูกใจค่ะ
ถูกใจค่ะ
ฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ย น่ารักมาก สองด้านนี้ให้เพื่อนๆดู โอ้ยพี่เฌอมีนี่ของมินดาน่ารักเนาะ โอเค นี่นะเพื่อนๆ กล่องของน้องมินดาน่ารักมาก กล่องสมบัติน้องมินดานี่เขาเลือกตกแต่งเองเลยนะคะ น่ารักจริงๆอ่ะใช้งานได้ด้วยนะนี่ แล้วก็ขวดน้ำของพี่เฌอมีไว้ไปโรงเรียน น่ารักมาก นี่พี่เฌอมีของเราติดรอบเลย ฝากเพื่อนๆก็ติดตามไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สองสาวมีความสนุกมาฝากแบบนี้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ